เปลี่ยนพักเท้าด้วย
มาดีครับ ไอ้พาตัวโรมาข้อหาอะไรครับ
ประชามติครับ
ครับ
แองเอ้ย
อ่ะบอกอะไรหน่อยครับไลฟ์อยู่
คือวันนี้จริงๆผมมาทำ ทีสิสนะครับที่ธรรมศาสตร์นะฮะเนื่องจากว่าที่ปรึกษาเขาอยากได้ หนังสือว่าผมจะทำเรื่องว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าแล้วก็มาจะมาเป็นวิทยากรนะครับให้ทางงานของทางนิว
อืม
เขานะฮะ ปรากฏว่าระหว่างที่ผมอยู่ที่ห้องสมุดตรง ห้องสมุดของกรุงเทพนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแสดงหมายจับนะครับก็ตามกระบวนการจับก็ถูกต้องนะครับเพียงแต่ผมค่อนข้างแปลกใจนะครับว่าทำไมอยู่ๆต้องเป็นวันนี้ผมกำลังสงสัยว่ามันเป็นที่ พรุ่งนี้ผมจะไปที่หน้า ทำเนียบหรือเปล่าเพราะว่าผมจะไปยื่นหนังสือเพื่อสอบถามเกี่ยวกับรถไฟไทยจีนนะครับผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคดีที่ถูกจับวันนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
อืม ครับ
ก็ ครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากฮะ
<laughs> งงเลยเมื่อกี้
ใช่ครับเพราะว่าผมกำลังจะทำวิทยานิพนธ์นะฮะ
อืม และคือเมื่อกี้โดนจับอยู่ที่หอสมุด
ใช่ครับโดนในหอสมุดครับ
อ๋อครับ
กำลังหาที่นั่ง
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สน.ชนะสงครามกันนะครับเดี๋ยวนี้มากัน ครับ
ขออนุญาตก่อนได้ไหม
ใช่ไหมครับให้ผมเข้าไปด้วยกัน
เข้าได้เลยแต่ปิดตรงนี้ก่อนได้ไหม
ด้วยนะ ได้
นะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ว่าจะตรงไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปที
เข้าได้เข้าได้เข้าได้เป็นแต่ว่า
ได้ปิดก่อนโอเคครับครับได้
แต่เข้าได้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปครับ ขณะนี้โดมก็ยังอยู่เขาพาไปข้างในนะครับเขาบอกว่าไม่ให้อัด นะครับตอนนี้เขาก็บอกไม่ให้อัดนะครับให้ปิดแล้วก็ให้เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนโรมได้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งความคืบหน้านะครับ ก็อยู่ที่สน.ชนะสงครามนะครับ ใครจะมา เยี่ยมมาอะไรเงี้ยมาได้ที่ตรงนี้นะครับ